สวัสดีครับผมสวีทนะครับ และในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไป เริ่มเรียงไทม์ไลน์ของจักรวาล LOOKISM กันสักหน่อยนะครับ ว่าตลอดระยะเวลา 300 ตอนที่ผ่านมาในเรื่อง LOOKISM นั้น ได้เกิดเหตุการณ์อะไรสำคัญและมันอยู่ในช่วงไหนของเวลาไหนกันบ้างนะครับ โดยนี่เป็นการเรียงไทม์ไลน์กันคร่าวๆนะครับ ถ้าผิดพลาดการใดก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนเลย เราจะมาเรียงไทม์ไลน์กันก่อนที่เราจะไปทำการ ทำสรุปมันฮวา ในตอนต่อๆไปนั่นเองนะครับ โดยตอนต่อๆไปนั้น เราจะเริ่มขึ้นภาคกลุ่มทั้ง 4 แล้วนั่นเอง หลังจากจบภาคก็อดด็อกไปในตอนที่ 1 นั่นเองนะครับ โดยผมจะขอเริ่มที่เหตุการณ์ที่แม่ของโยฮันนะครับถูกวางยาจากลัทธิสุดประหลาด จนทำให้โยฮันต้องเข้าไปช่วยเหลือแม่ของเขาออกมา จากนั้นโยฮันก็หายตัวไปและออกเที่ยวเตะตะเวนไปทั่วด้วยตัวคนเดียว จนทางด้านบิ๊กดิวนะครับที่มีผู้นำคือฮันชินอูได้รับสมัครพรรคพวกคนใหม่เข้ามา นั่นก็คือคิมคิมยองกับซอซองอึน และในระหว่างที่คิมคิมยองและซอซองอึนนั้นเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันนะครับ พวกเขาก็ได้ไปเจอกับซองโยฮันเข้า ซึ่งในตอนแรกนะครับเหมือนกับว่าซองโยฮันนั้นจะได้เข้ามาอยู่ในบิ๊กดีลแล้ว แต่ซอซองอึนนั้นก็ได้ไล่โยฮันไป และบอกให้เขาได้รู้จักกับการหาเงินด้วยตัวเอง โดยการไปขโมยรองเท้าซะ นั่นจึงทำให้โยฮันเริ่มทำการต่อสู้และแย่งขโมยรองเท้าของคนอื่นมาเพื่อนำไปขายนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นปาร์คจงกรและคิมจุนกู ที่เดินตระเวนไปทั่วเพื่อเริ่มสร้างกลุ่มทั้ง 4 โดยที่เขาได้บุกไปที่ Hotel และจัดการกับกลุ่มของ Hotel ของจางฮยอนได้ ด้วยตัวของจงกรเพียงคนเดียว ทางด้านของบิ๊กดีลนะครับฮันชินอูก็ยอมขายตัวเองให้กับกลุ่มอิลแฮทำให้คิมคิมยองนั้นต้องขึ้นเป็นผู้นำของบิ๊กดิวและต้องหาเงินจำนวนมาก มาส่งให้จงกรให้ได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับปาร์คจงกรก็ได้ไปพบกับโยฮันเข้า จึงได้บอกให้เขานั้นไปสร้างกลุ่มซะสิ ถ้าอยากจะได้เงินแล้วก็อำนาจ นั่นจึงทำให้ซองโยฮันนั้นไปจัดการกลุ่มเคเฮาส์กลุ่มเก่าของจางจินฮยอก และเกิดมาเป็นก็อดด็อกในที่สุดนั่นเองครับ ทางด้านของโฮเทลบีหวังโอชุนเข้ารับการฝึกจากจงกรจนนำไปสู่การต่อสู้ของผู้นำกลุ่ม โยฮัน คิมคิมยอง หวังโอชุน และมีซอซองอุนเข้ามาร่วมด้วยนั่นเอง ทั้ง 4 คนเข้าห้ามหันกัน จนสุดท้ายนั้นเป็นซอซองอื่นที่สามารถยืนอยู่เป็นคนสุดท้ายและชนะได้นั่นเองครับ ทำให้ตัวจุนกูนั้นที่เห็นในความสามารถของซอซองอื่น และรับเขาเข้าเป็นเพื่อนลับๆ และซอซองอื่นก็ได้เข้าไปทำงานร่วมกับกลุ่มอิวแฮ ต่อมานะครับคิมคิมยองต้องหาเงินจำนวนมากเพื่อให้บิ๊กดิวนั้นอยู่รอด เขาจึงต้องทำสิ่งผิดกฎหมาย นั่นก็คือการทำเว็บพนันผิดกฎหมาย หรือก็คือโตโต้นั่นเองนะครับ ทำให้จงกรนั้นปรากฏตัวขึ้น และตัดสิทธิ์เขาจากการเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของจงกร และหลังจากนั้นนะครับโยฮันจึงกลายเป็นตัวเต็งในการสืบทอดตำแหน่งแทนคิมคิมยองนะครับที่พ่ายแพ้ให้กับปาร์คจงกรจึงถูกส่งเข้าสถานพินิจ ในที่สุด แล้วหลังจากนั้นนะครับโยฮันที่ถูกก็อดด็อกหักหลังและถูกตัดสิทธิ์เพราะเรื่องบัญชีปลอมก็อดด็อกจึงถูกทำลายและโยฮันก็ถูกตัดสิทธิ์จากการเป็นผู้สืบทอดของจงกรด้วยแต่ก็อดด็อกก็ไม่อาจล่มสลายได้เพราะยังไงก็อดด็อกก็คือโยฮันเพียงตัวคนเดียวอยู่แล้ว ทางด้านโฮสเทล A นะครับจางฮยอนแชวอนซอกอึนกูแทงกูเข้าต่อสู้กับหวังโอชุนและจบด้วยการตายของหวังโอชุนและสุดท้ายคิมคิมยองที่ได้ออกจากสถานพินิจทำให้บิ๊กดิวหวนคืนกลับสู่สงครามอีกครั้งและคิมคิมยองตั้งปณิธานไว้ว่าจะล้มปาร์คจงกรและช่วยเหลือฮันชินอูออกมาให้ได้นั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเรียงไทม์ไลน์สั้นๆเล็กๆน้อยๆพอจะเป็น ข้อมูลให้กับคุณผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องจากลาเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ